การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อกระทำได้หลายวิธี หากได้รับความร่วมมือกับทุกฝ่าย จะได้ผลดีต่อตนเองและส่วนรวม โดยประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ 1. ให้การศึกษาและคำแนะนำเกี่ยวกับโรคติดต่อแก่ประชาชน เพื่อให้ทราบถึงอันตราย การแพร่ระบาด หรือการติดต่อ การรักษา รวมถึงวิธีการป้องกัน 2. ควรรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล เช่น ล้างมือให้สะอาดก่อนปรุงหรือรับประทานอาหาร และหลังจากถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือจับต้องของสิ่งสกปรก ก่อนรับประทานอาหารควรที่จะมีการชำระล้างให้เรียบร้อย การรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่มีแมลงวันตอม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ 3. รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง ไม่สวมเสื้อที่ทำให้อบอ้าวหรืออับชื้น ไม่อยู่ในอากาศหนาวจัดหรือร้อนจัดจนเกินไป บำรุงร่างกายให้สมบูรณ์ แข็งแรง และรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย รวมทั้งการออกกำลังกายที่พอดี ไม่น้อยหรือมากจนเกินไป ทำให้ร่างกายอ่อนแอ และให้มีการพักผ่อนให้เพียงพอ 4. ควรอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ บ้านพักอาศัยสถานที่ทำงานควรมีเนื้อที่ที่เพียงพอ ต่อจำนวนคน โดยไม่ให้อยู่กันอย่างหนาแน่น เบียดเสียด แออัด อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก 5. รักษาความสะอาดของบ้านเรือน ข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม นำออกผึ่งแดดอยู่เสมอ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ที่อยู่อาศัยของสัตว์ พาหะของโรคติดต่อ 6. ควรนอนในมุ้งหรือห้องที่ติดมุ้งลวด เพื่อป้องกันการรับเชื้อติดต่อจากยุงหรือแมลงนำโรค 7. ไม่เข้าไปในแหล่งชุมชนหรือสถานที่แออัด เช่น ในโรงภาพยนตร์ โรงเรียน หอพัก ห้องประชุม ห้างสรรพสินค้า โดยไม่จำเป็นหรือในระยะที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรค 8. หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยเพื่อไม่ให้มีการสัมผัสหรือไอจามรดกัน 9. เมื่อต้องการดูแลรักษาผู้อื่น ควรระมัดระวังตัวเองอย่างพิเศษ กำจัดเสมหะ น้ำมูก น้ำลาย และสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ป่วยให้ถูกวิธี เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายหรือติดต่อไปยังผู้อื่น 10. อย่าใช้ข้าวของหรือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำ หรือเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น 11. ไม่ควรบ้วนน้ำลายและเสมหะลงบนพื้น เวลาไอหรือจามควรใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูก เพราะเราอาจจะเป็นผู้แพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ ในกรณีที่ได้รับเชื้อโรคบางชนิด แต่ยังไม่แสดงอาการ หรือในกรณีที่เพิ่งหายป่วยจากโรคติดต่อบางโรคใหม่ๆ อาจมีเชื้อแฝงอยู่ในร่างกายได้